ก่อนหน้านี้เขาจะมีกิจกรรมมีประเพณีมีการทำพิธีกันก่อนนะครับก่อนที่จะร่วมกันทำกิจกรรมเต้นจะคึเนี่ย
ลานจะคึถือเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของจาวบ้านสวัสดีครับ
ชาวบ้านเขาจะมาร่วมแรงร่วมใจกันซ่อมแซมก่อน
วันนี้ผม
อ๋อ
ลานจะคึตรงเนี้ยกว่าจะเห็นเป็นแบบนั้นน่ะ
จะพามาพอบรรยากาศการซ่อมแซมลานจะคึที่หมู่บ้านมูเซอร์
ปรับภูมิทัศน์
ใช่
อำเภออมก๋อยจังหวัดเจียงใหม่นะคร
เพราะมันผ่านมาเป็นปีอ่ะ ก็ต้องมา
ั
อ๋อ
จัดให้มันสวยงามปรับปรุงให้มันสวยก่อนซ่อมแซมลานจะคึนะครับเขาบอกว่าซ่อมแซมกันปีละครั้งนะและมี
บก่อนอื่นต้องบอกกันนะครับว่าบัดเดียวนั้นลานจะคึที่หมู่บ้านมูเซอร์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7 ลาน การซ่อมแซม
อ๋อ
ความเชื่อว่าจะต้องซ่อมแซมหลังจากการ
ลานจะคึนั้นจะมีความเชื่อและฮีตคองที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนต้องระวัง
ตำข้าวปลูกงาไปแล้ว 3 วัน หรือก่อนวันปีใหม่มูเซอร์1วันนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
ไปแล้ว
เขาจะต้องแบ่งชาวบ้านเป็นกลุ่มๆฮะหลายๆ
อืม
วันปีใหม่มู
คนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันแต่ละคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป
แต่ละกลุ่มนั้น
ค่ะ
แซม
เริ่มจากการซ่อมแซมตั้งแต่เวลา8 โมงเช้านะและจะต้องทำทั้งหมดในวันเดียวกันเท่านั้น
โดยตามฮีตคองนั้น แซมวันเดียวกัน
นำเอาไม้ไผ่ซางหรือไม้ยืนต้นเนี่ยมาซ่อมแซมแบบโบราณดั้งเดิมโดยชาวบ้านทั้งหมดจะมาช่วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย
ว่าลาน
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่เอาพูดตรงๆนะใช้แรงงานหน่อยละกันอารมณ์ประมาณนั้นส่วนผู้หญิงล่ะจะอยู่บ้านทำกับข้าวเตรียมไว้นั่นเองนะครับเอาจะได้มีเรี่ยวมีแรงไงพอจากทำงานเสร็จมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับและยังไม่หมดเท่านั้นฮะในวันที่1 มกราคมครับชาวบ้านก็จะทำพิธีกรรมที่เรียกกันว่า
ใช่ อืม ค่ะ
พิธีกรรมเรียกขวัญหมูและสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
ในช่วงปีใหม่ไงเขาทำขึ้นประมาณสัก
อืม
11 นาฬิกาเพื่อเรียกขวัญให้หมูแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ใช้ประกอบทำพิธีต่างๆตลอดทั้งปีโดยเฉพาะหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่สำคัญมากของชาวมูเซอร์เขานะคือใน1ปีเนี่ยชาวลาหูหรือว่ามูเซอร์เนี่ยจะใช้หมูเพื่อทำพิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีทำบุญผีบ้านผีเรือน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พิธีส่งผีพิธีส่งเคราะห์พิธีเรียกขวัญพิธีทำบุญใหม่เรียกว่าแต่ละพิธี
อืม
ใช้หมูทั้งนั้นคุณผู้ชม
ค่ะ
ชาวมูเซอร์เขาเลยเชื่อว่าหมูแต่ละตัวเนี่ยเอาจริงๆนะมันรักชีวิตมันใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้ต้องการจะจบชีวิตลงหรอกแต่ชาวบ้านเขามีการเชื่อว่าการทำพิธีต่างๆแบบนี้ก็เป็นการให้กำลังใจมันให้ความสำคัญกับมันไง
ต้องใช้หมู ว่าเป็นส่วนสำคัญของพิธีกรรมต่างๆนะ
ถูกครับน้องใบตองครับดังนั้นเมื่อชาวบ้านเนี่ยนะครับเขามีพิธีกรรมต่างๆก็ต้องทำพิธีเรียกขวัญให้หมูมันด้วยโดยพิธีนี้จะทำในช่วงปีใหม่มูเซอร์หรือพิธีที่เรียกว่ากินวอเท่านั้นนะและผู้ที่ทำพิธีเนี่ยนะก็จะต้องเต้นบนบ้านโดยการกระทืบเท้าแรงๆ
อืม อืม ค่ะ
จะทำเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะฮะจากนั้นแล้วก็ต่อด้วยทำพิธีตั้งเทียนในคุ้มผีถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีกรรมเรียกขวัญนั่นเองคร
อัา
บ